ยามไซไฟนะฮะของมติชนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หนังสือประวัติศาสตร์เกี่ยวกับนิยายไซไฟของไทยนะฮะแต่ว่ามันไม่ได้มีแค่นั้น มันจะมีการเกริ่นด้วยนะฮะว่าที่ มันเริ่มต้นของการเขียนนิยายในยุคแรกๆของไทยมันมาจากไหนมาตั้งแต่หมอบัตเลในการคิดเครื่องพิมพ์ การตีพิมพ์หนังสือประเภทไหนที่ค่อยๆได้รับความนิยมในไทยจนมีความแบบ เป็นนิยายไซไฟขึ้นมานะแล้วก็จะมีการบอกเลยนะว่าเฮ้ยนิยายไซไฟในแต่ละช่วงเวลาของประเทศไทยอ่ะมันเขียนขึ้นมาโดยมีจุดประสงค์นะ มันไม่ใช่แค่อยากจะเขียนนิยายไซไฟก็เขียนนะแต่ว่ามันจะมีการแบบ สอดแทรกวัฒนธรรมสอดแทรกแนวคิดสอดแทรกสิ่งที่อยากจะให้ประชาชนคิด เอาไว้ในหนังสือไม่ใช่แค่ไซไฟแต่ว่าเป็นหนังสือเกือบทั้งหมดในช่วงเวลานั้นๆของประเทศไทยด้วย นะฮะก็ ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของคนไทย ที่ชอบนิยายไซไฟ ที่น่าจะสมบูรณ์มากที่สุดเล่มหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าผมอ่านนะผมหาหนังสือแบบนี้ ไม่ได้นะฮะถ้าอยากหาอ่านเนี่ยคือต้องไปนั่งรื้อในส่วนของนิยายเล่มเก่าๆในยุคนั้นมาอ่านเอาทีละเล่มเลยซึ่งผมว่าอันเนี้ยเขาสรุปรวมแล้วก็ดึงประเด็นสำคัญเล่มสำคัญที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นมาเล่าได้ อย่างครบถ้วนดีนะฮะใครที่สนใจนะฮะลองหาอ่านกันดูนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยเห็นตามร้านหนังสือเท่าไหร่แต่ว่าในแอปส้มแอปสารพัดแอปอ่ะมันมีขายแน่ๆอยู่แล้ว ก็ใครที่สนใจอาจจะไปลองถามที่ร้านหนังสือแถวบ้านท่านให้สั่งให้ก็ได้หรือจะไปซื้อในแอปก็ได้ นะครับก็ ประมาณนี้นะฮะ